อีกครั้งนะคะโตโยต้าหนึ่งกไก่ชอชิงสองเก้าหนึ่งแปดกทม
สวัสดีค่ะโอ้ยวันนี้เรา อยู่กันที่ร้อยเอ็ด อีกแล้วนะคะก็นี่ค่ะ เรามาที่ อรพันธ์สัตวแพทย์ฟาร์ม อ่ะ ก็ อันนี้ก็เป็น ฟาร์มนะคะอ่าบ้านพี่หมอนะคะคุณพี่หมอกับ พี่โต้ง อันนี้มันก็ จะบอกว่าไงอ่ะมันก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่ศรัทธาของแต่ละคนนะคะ ก็คืออันนี้เขาจะอยู่ในกลุ่มของนาคเนรมิตกันนะคะวันนี้จะมีงานนะคะงานบวชนาคเก้า เก้ารูปเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะบรรยากาศข้างในตอนนี้เราอยู่ด้านหน้านะคะที่จอดรถแบบไม่มีที่จอดรถเลย นะคะแน่นมากนะคะ นี่นะคะบรรยากาศเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกัน โอ้มะม่วงยังมีมะม่วงอยู่เลย นู่นเป็นบรรยากาศข้างในนะคะ เอฟ ซี ข้างใน ดูแบบ เนี่ยค่ะ ฝนตกด้วยนะคะนี่ก็ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราพักทานข้าวก่อนตรงนี้จะเป็นโรงทานนะคะโรงทาน มาด้วยใจกันทั้งนั้นค่ะแต่ละคนนะคะเดินทางมาไกลกันมากค่ะเราก็สู่ดินแดน นาคเนรมิตกันนะคะสวัสดีค่ะ ก็นี่นะคะ
ไม่เหรียญต้องไปถวายปู่
เราเอาบรรยากาศมาฝากนะคะอันนี้ก็เป็น ใส่บาตรนะคะ
ญาติธรรมเราหลายคนหลายท่านนะคะฝากถ่ายภาพเก็บภาพบรรยากาศในมุมต่างๆช่วยกันนะคะ
นี่ก็บรรยากาศนะคะข้างในนะคะ
ไปบอกแล้วว่าให้โยมพระคุณเจ้าถอดเกิบเห็นว่าเพิ่นได้ถอดสู่ลูกอีหลี
ดูนะคะ สุดยอด ดูกันที่ร้อยเอ็ดนะคะร้อยเอ็ดนะคะ เอฟ ซี
เพิ่นดีใจค่ะเฮาห่วงบุญนำเพิ่นแต่ถ้าเพิ่นย่างขี้ตมเพิ่นก็ยิ้มเบ้ยเบ้ย โต๊ะจีนก็ได้แล้วซ่องพระก็ได้แล้วโรงทานก็ได้แล้วโอ้ยบุญก็แล้วแล้วสาธุ
เดี๋ยวเรา เดินเข้าข้างในก่อนนะคะ พาไปดู นิดนึงนะคะ ข้างในบรรยากาศก็จะ ประมาณนี้ค่ะ ใส่บาตรนะคะ ใส่บาตรกัน แล้วก็จะมี บวชนาคนะคะ เก้า เก้ารูป บวชรูปโอ้ย บวชพระ บวชพระนะคะ บวชพระ
สะออนกระสอบของใส่บาตรเนาะค่ะหลายคักหลายเนี่ย ท่านที่ใส่บาตรหน้าต้นมั่งมีก็ให้ให้ท่านมั่งคั่งร่ำรวยเด้อ ท่านที่ใส่บาตรหน้าต้นมหาโชคหันหน้าเข้าหามหาโชคกัน ก็ขอให้ได้มหาโชคของตนเร็วๆ ท่านที่ใส่บาตรหน้าเรือนปู่ย่าก็ขอให้ปู่ย่าดูแลรักษาให้รวยสมปรารถนาทุกคน
นี่นะคะ พี่หมอพี่หมอ
ท่านที่อยู่หน้าต้นช้อนเงินช้อนทองก็ให้เงินทองไหลมาเทมา ท่านที่ใส่บาตรหน้าพระนางยิ้มเปื่อยๆหน้าเทวดา ก็ขอให้สมปรารถนาในทุกสิ่งนะคะ สาธุเด้อ คันรถแห่มาตอนนี้ข่อยถอดเกือบเต้นใส่ขี้ตมคักๆเลยแต่สิแห่บังไฟ แห่งมาจะว่าจักมือฮอดมือบุญ ตกใส่อ่อนส่วน ยานตะข่อยได้ปลูกหญ้า ข่อยเห็นแล้วล่ะว่ามันปลูกว่าได้ดอกเบิ่งสภาพแล้ว
นี่ก็ มาจาก หลายหลายจังหวัดเหมือนกันนะคะ
รบกวนทีมแม่ครัวนะคะ ขอภัตตาหารเตรียมไว้ให้หลวงพ่อรวยอัคสาโลนะคะ แม่ครัวที่ได้เตรียมภัตตาหารให้ท่านก็ให้รวยรวยรวยทุกคนนะคะ หลวงพ่อรวยถึงโรงเรียนแล้วนะคะ แบกกระสอบขึ้นไปแต่ได้เงินหลายแต่ก็เฮียแตกเฮียแตก
<laughs> บรรยากาศนะคะ บรรยากาศ
อ๋อสาธุ
ด้านในนะคะ ก็ยังอีกเยอะเลยนะคะ
สาธุค่ะพระอาจารย์ค่ะ
นี่ค่ะ ปกติก็ ฝนไม่ตกนะคะ มาตกเอาวันจะมีงานนะคะ
ตกเอาเด้อค่ะ
เมื่อวานนี้ตกอย่างแรงเลย
เอาเหลืออีกอยู่ด้วยค่ะอย่าเฝ้าเด้อค่ะข้างหลัง
<laughs>
ผสมผลยางสาจักหน่อยค่ะ ป้าเอาน้ำแข็งใส่อีกหน่อยค่ะ มีไหมในถุง น้ำแข็งแพ็คหนึ่ง หาบ่เห็นน้ำมูพอนาคเอ้ย ครบหรือยังคะ
เดี๋ยว พี่หมอ พี่หมอจะไปเอาของ อยู่บนรถอยู่เลยหลวงพ่อรวย นี่นะคะ เดี๋ยวหลวงพ่อรวยท่านจะลง
โอ้ยเป็นแต่สะอ่อนท้ายอยู่ไปในอายเพิ่นเอาขามาเสร็จเท่าให้หลวงพ่อ โอ้ยแต่สะอ่อนเป็นยังบุญผาเจ้าเนาะ ข่อยคือสะอ่อนให้เจ้าจะไม่คือพอเฮ็ด พ่อถอดรองเท้าก่อนไหมคะพ่อถอดรองเท้าก่อนไหมคะ อ่ะพ่อพ่อถอดรองเท้าก่อน
นี่ก็เอาบรรยากาศมาฝากนะคะ บรรยากาศนะคะ มาฝากกัน เอฟ ซี เดี๋ยวเรา ตอนนี้ก็รอพิธีนะคะ รอทำพิธีอยู่อ่ะ ก็ กำลัง เตรียมของนะคะ ตอนนี้หลวงพ่อรวยก็เพิ่งจะเดินทางมาถึงนะคะ พระนางนะคะ พระนาง อยู่กันที่ดินแดนนาคเนรมิตนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเรือนปู่เรือนย่านะคะ ก็
ไฟมาแล้วนะคะดีใจดีใจข้างบนเปิดแอร์ได้เลย
เอา โอเค นะคะ เอฟซีก็โอเคค่ะ
อ่ะประกาศนะคะโตโยต้า
เดี๋ยวเอาบรรยากาศนะคะ
หนึ่งกไก่ชอชิง
บรรยากาศอื่นๆมาฝากกันต่อนะคะอันนี้ก็ช่วงที่รอนะคะยังไม่ได้เริ่มพิธีกันนะคะช่วงบรรยากาศ
สองเก้าหนึ่งแปดกทมช่วยขยับรถด้วยนะคะ
โอเคค่ะ เอฟ ซีเจอกันคลิปหน้านะคะ
อ่าขอไข่มอม้าเก้าหกหนึ่งแปดขอนแก่น
คลิปนี้ก็ เอาบุญอยู่นาคเนรมิตมาฝากกันค่ะ
ช่วยขยับรถด้วย คอระฆังพอพา